อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากพระนิพนธ์ของสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร เจริญสุวฑฺฒโน เรื่องแสงส่องใจอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ตอนที่ห้า สัปปุริสธรรมเจ็ดมีความรู้จักบุคคลเป็นประการที่เจ็ดก็จริง แต่แม้พิจารณาด้วยดีย่อมเห็นความสำคัญเป็นหนึ่งของความรู้จักบุคคล จักพิจารณาให้รู้จักบุคคลได้ถูกจริง แต่ละบุคคลแต่ละบุคคลไป หลายบุคคลเพียงไรก็จะทำให้สามารถรู้จักสัปปุริสธรรมข้อความรู้จักประชุมชนได้เพียงนั้น นี้เห็นได้ประจักษ์ชัดโดยไม่มีข้อสงสัย พึงรู้จักบุคคลและรู้จักประชุมชนให้ถูกแท้ตามเป็นจริง โดยเฉพาะก็คือประชุมชนและบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรา ที่เราจะต้องคิดพูดทำอะไรทั้งหลาย โดยมีประชุมชนและบุคคลเกี่ยวข้องด้วย โดยหลีกไม่พ้นแน่นอน หรืออีกนัยหนึ่งก็คือเมื่อจะประกอบกระทำการใด ซึ่งต้องไม่พ้นต้องมีบุคคลมีประชุมชนเกี่ยวข้อง พึงใช้สัปปุริสธรรมข้อรู้จักบุคคลและรู้จักประชุมชนมาประกอบให้รอบคอบ ความรู้จักสัปปุริสธรรมสองประการสำคัญนี้อย่างถูกจริง ย่อมจะสามารถรู้จักสัปปุริสธรรมข้ออื่นทั้งห้าได้ถูกทั้งเหตุทั้งผล ทั้งตนทั้งประมาณทั้งการแน่นอน สัปปุริสธรรมเจ็ดประการคือความรู้จักเหตุรู้จักผล ความรู้จักตน ความรู้จักประมาณ ความรู้จักการ ความรู้จักประชุมชน และความรู้จักบุคคล เป็นธรรมที่เกี่ยวเนื่องกันจริง มีความรู้จักบุคคลเป็นแกนกลาง หรือเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุด ไม่มีสัปปุริสธรรมข้อรู้จักบุคคลเพียงประการเดียวอย่างถูกต้อง ตรงตามความเป็นจริง ความรู้จักสัปปุริสธรรมอื่นๆทั้งหมดก็ย่อมยากจะเป็นไปได้อย่างถูกต้องตามเป็นจริง พิจารณาให้ดีย่อมจะเห็นจะเข้าใจ คนคนเดียวหรือบุคคลคนเดียวนั่นเอง สามารถก่อความเดือดร้อนวุ่นวายเสียหาย ให้เกิดแก่ประชุมชน ก็ได้ขยายใหญ่โตไปถึงสถาบันก็ได้ ตั้งแต่สถาบันเล็กๆ จนถึงสถาบันใหญ่ก็ได้ สำคัญที่ว่าบุคคลคนเดียวนั้นจะได้รับความไว้วางใจเชื่อถือจากบุคคลระดับไหน ในเรื่องอะไร โดยที่ไม่ได้มีความเข้าใจ มิได้มีความรู้จักบุคคลนั้นอย่างถูกต้องตามเป็นจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าบุคคลนั้นเป็นคนไม่ดี มีเจตนาร้ายอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ในใจ รู้จักบุคคลใดไม่ถูกต้องตามที่เป็นจริง เช่น เป็นบุคคลที่มีโทษ แต่โทษนั้นแอบแฝงอยู่ เป็นเหตุให้ผู้ไม่รู้จักสัปปุริสธรรมข้อรู้จักบุคคล ไม่อาจเห็นโทษของเขาได้ ทั้งยังขาดสติที่เพียงพอจะยับยั้งความไว้วางใจในเรื่องที่ควร มีสติรอบคอบ ย่อมเป็นเหตุให้ตกเป็นผู้ส่งเสริมบุคคล ผู้มีโทษให้ก่อโทษได้ อาจจะสายเกินแก้ไขก็ได้ อาจจะหนักหนานักก็ได้ เป็นเรื่องที่เกิดได้จริงจากการไม่รู้จักบุคคล พึงใช้วิจารณญาณพิจารณาเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดอยู่มากมาย เป็นที่รู้เห็นของทุกผู้ทุกคนมิได้ว่างเว้น เรื่องนั้นบ้าง เรื่องนี้บ้าง น่าจะพอมีเรื่องที่เป็นคติสอนใจได้ ให้พอสามารถรักษาตนให้พ้นจากโทษของการไม่รู้จักบุคคล เพราะไม่มีสัปปุริสธรรม ข้อการรู้จักบุคคล อันเป็นข้อสำคัญอย่างยิ่งนี้ บุคคลไม่เกี่ยวข้องกับประชุมชนเท่านั้น แต่เกี่ยวข้องกับเหตุที่เราทุกคนกระทำ เกี่ยวข้องกับผลที่เกิดจากการกระทำเหตุของเราทุกคน เกี่ยวข้องกับตน คือตัวของเราทุกคน เกี่ยวข้องกับประมาณ คือการรู้จักประมาณตนของเราทุกคน และเกี่ยวข้องกับกาล คือการรู้กาลเทศะของเราทุกคน พึงพยายามทำความเข้าใจให้จงดี เพราะสัปปุริสธรรมมีความสำคัญอย่างยิ่งแก่ชีวิต ที่ควรสวัสดีอย่างยิ่งของเราทุกคน การรู้จักบุคคลในสัปปุริสธรรมเป็นแกนรวมของการรู้จักทุกประการในสัปปุริสธรรม คนไทยแต่โบราณมีขนบธรรมเนียมที่ส่งเสริมการมีสัปปุริสธรรมมากยิ่งนัก กิริยามารยาทที่คนไทยได้รับการอบรมบ่มนิสัยมาอย่างเข้มงวดกวดขัน เป็นการสอนให้คนไทยรู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่ คือรู้จักให้ความเคารพคารวะอย่างงดงาม ถูกต้องตามความเป็นจริงของเด็กต่อผู้ใหญ่ เท่ากับเป็นการอบรมให้เด็กรู้จักบุคคลที่เป็นผู้ใหญ่ และรู้จักตนคือตัวเองที่เป็นเด็ก เมื่อรู้จักปฏิบัติอย่างถูกต้องต่อผู้ใหญ่ก็เท่ากับรู้จักเหตุ ว่าที่ตนต้องปฏิบัติเช่นนั้นก็เพราะเหตุที่อีกฝ่ายเป็นผู้ใหญ่ การปฏิบัติถูกต้องด้วยมารยาทงดงามด้วยเหตุที่ท่านเป็นผู้ใหญ่ ตนเองเป็นเด็กก็เท่ากับรู้จักแล้วทั้งบุคคล ตนและเหตุ ซึ่งเมื่อทำเหตุก็เพราะรู้จักผล รู้ว่าผลจากการทำเหตุที่ถูกต้องเช่นนั้นจักเป็นผลดีแก่ตน อย่างน้อยก็จะไม่ถูกตำหนิจากผู้รู้มารยาทไทย อย่างมากก็จะได้รับรางวัล มีได้รับคำชื่นชมเป็นกำลังใจที่สำคัญ เป็นการรู้จักสัปปุริสธรรมข้อรู้จักผลอีกประการหนึ่ง อันการรู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักตน รู้จักบุคคล เป็นสี่ประการของสัปปุริสธรรมที่เป็นไปได้ง่ายในคนไทย เพราะได้รับการอบรมมาให้รู้จักมีมารยาทต่อผู้ใหญ่ อาจจะทำไปโดยไม่ได้รับรู้ว่าเป็นการปฏิบัติด้วยความมีสัปปุริสธรรมในพระพุทธศาสนา แต่ก็เป็นความมีสัปปุริสธรรมจริง แม้ผู้ปฏิบัติจะทำความเข้าใจให้ถูกต้องด้วยว่าตนเป็นผู้มีสัปปุริสธรรม ไม่เพียงปฏิบัติงดงาม ด้วยความมีมารยาทแบบไทยแท้เท่านั้น ก็ย่อมจะได้รับความสุขใจที่รู้ว่าตนได้เป็นผู้ปฏิบัติเทิดทูนพระธรรมคำทรงสอน ในองค์สมเด็จพระบรมครู พระผู้ทรงสูงส่งหาเสมอเหมือนไม่มี ญาติโยมสตรีผู้หนึ่งเคยเล่าถึงการอบรมมารยาทอันประณีตงดงามนักของคนไทยในสมัยโบราณ เมื่อวัฒนธรรมนอกยังไม่ได้เข้ามาปลอมปน คือเล่าว่ากว่า หกสิบ ปีมาแล้ว สมัยเมื่อมีอายุในวัยรุ่น สิบห้าถึงสิบหก ปี มีท่านผู้เป็นบิดาอายุใกล้จะ หกสิบ ขณะนั้น วันหนึ่งขณะที่ท่านผู้เป็นบิดาเดินเล่นอยู่ในบริเวณบ้าน ธิดาก็เข้าไปคุยด้วย โดยท่านผู้ใหญ่ก็หยุดเดิน และผู้เด็กก็เข้าไปยืนใกล้ๆ แต่ถูกท่านผู้ใหญ่ท้วงขึ้นทันทีอย่างจริงจัง คำท้วงนั้นก็คือ ยืนสูงกว่าพ่อไม่ได้ ญาติโยมสตรีผู้นั้นเล่าว่าประหลาดใจมากที่ได้รับคำท้วงเช่นนั้น เพราะตนก็ไม่ได้ยืนอยู่สูงกว่าท่านผู้เป็นบิดา ยืนอยู่บนพื้นถนนเสมอกันในระยะใกล้กัน คำท้วงที่เด็ดขาดว่ายืนสูงกว่าพ่อไม่ได้ จึงทำให้งงมาก ประหลาดใจมาก แต่เล่าว่าไม่ต้องงงนานนัก เพราะเห็นท่านผู้เป็นบิดามองไปที่เท้าของตน จึงก้มลงมองตาม และก็ได้เห็นว่าตนกำลังยืนอยู่บนกระดาษสมุดแผ่นหนึ่งที่ปลิวตกอยู่ ความเข้าใจคำเตือนของท่านผู้เป็นบิดาก็เกิดขึ้นทันที รีบลงจากกระดาษสมุดแผ่นบางๆโดยเร็ว ท่านผู้เป็นบิดาไม่พูดอะไรอีก เพราะท่านก็คงเข้าใจแล้วว่าเด็กรู้ตัวถูกต้อง นี่เป็นตัวอย่างมารยาทที่ประณีตงดงามที่สุดของคนไทยแท้ๆ เป็นที่ประทับจับใจผู้ได้รับคำสอนตลอดมาทั้งชีวิต นำมาเล่าต่อไว้ที่นี้เพราะรู้สึกว่าเป็นแสงส่องใจที่น่าจะเป็นประโยชน์แก่จิตใจคนไทย ที่ยังรักความเป็นไทยอยู่พอสมควร คือน่าจะทำให้เกิดความภูมิใจในความเป็นไทย ที่เทิดทูนพระพุทธศาสนา รักษาสัปปุริสธรรมได้อย่างงดงามยิ่งนัก กล่าวได้ไม่ผิดว่าคนไทยแต่ไหนแต่ไรมาเป็นผู้มีสัปปุริสธรรมประจำใจ ประจำชาติ เพียงแต่ไม่ได้สนใจรับรู้ว่าสิ่งที่มีเป็นนิสัยสันดาน คือธรรมะที่สำคัญในพระพุทธศาสนา คือสัปปุริสธรรม เมื่อมาจับพิจารณานิสัยใจคอ กิริยามารยาท ความประพฤติปฏิบัติของคนไทยแต่โบราณกาล ตั้งแต่วัฒนธรรมต่างชาติยังไม่ได้เข้ามาแทรกแซงมากมายเช่นทุกวันนี้ ก็ต้องเห็นชัดเจนด้วยกันว่าคนไทยแท้ๆ มีธรรมะสำคัญจริง ที่ทำให้คนไทยมีมารยาทงดงามได้จริง คือสัปปุริสธรรมนั่นเอง คนไทยสมัยก่อนสอนสัปปุริสธรรมแก่ลูกหลานตั้งแต่ยังเป็นเด็กตัวเล็กตัวน้อย สอนกันอย่างจริงจัง โดยน่าจะไม่คิดไม่รู้เลยว่าตนเองมีธรรมสำคัญในพระพุทธศาสนา คือสัปปุริสธรรมและกำลังสอนธรรมสำคัญนั้นอยู่ด้วยทุกเวลา ให้แก่ลูกหลานเด็กเล็กเด็กใหญ่ เช่นการสอนให้รู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่ คือรู้จักแสดงกิริยามารยาทอย่างเรียบร้อยงดงามต่อผู้ใหญ่ ไม่ล่วงล้ำก้ำเกินหยาบคายลบหลู่ ทั้งด้วยกายวาจาใจ เมื่อเด็กอยู่กันตามลำพังเด็กไม่มีผู้ใหญ่ การจะพูดเล่นเจรจานั่งลุกก็อาจทำได้ตามสะดวกสบาย จะนั่งขัดสมาธิ หรือจะนั่งไขว่ห้าง หรือจะเหยียดแข้งเหยียดขาเหยียดเท้าไปทางนั้นทางนี้ ก็อาจทำได้ทั้งนั้น แม้ไม่มีผู้ใหญ่อยู่ในวงนั้นด้วย ถ้ามีผู้ใหญ่ร่วมวงด้วย ได้รู้เห็นกิริยามารยาท ได้ยินถ้อยคำเจรจาของเด็ก การปฏิบัติตนของเด็กต้องเป็นไปอีกรูปแบบหนึ่ง นั่งขัดสมาธิไม่ได้ นั่งไขว่ห้างไม่ได้ นั่งเหยียดแข้งเหยียดขาไปตามสบายไม่ได้ หรือแม้จะนั่งพับเพียบ จะให้ปลายเท้าหันไปทางผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ หลีกเลี่ยงไม่ได้จริง เพราะบังเอิญมีผู้ใหญ่นั่งอยู่สองข้าง ก็ยังให้ใช้ซิ่นที่นุ่งอยู่ ปิดเท้าไว้ให้มิดชิด ไม่ให้เป็นการหันเท้าไปทางผู้ใหญ่ ให้มีสติรู้ตัวอยู่เสมอ ว่าตนเป็นเด็ก เป็นผู้น้อย เป็นผู้เยาว์ อีกฝ่ายเป็นผู้ใหญ่ ก็เท่ากับเป็นการรู้จักบุคคล รู้จักตนนั่นเอง กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์